โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเบ็ดที่ตกโคตรไวเลยนะ คือเบ็ด Rapid Rod เอง แต่ว่าเบ็ดนี้ไม่ค่อยดีในการควบคุม เพราะว่าเราเราโยนเบ็ดลงไปถึงน้ำปุ๊บปลาติดทันทีเลย ดูโคตรไวจริงเลยไง ไม่ต้องเขย่าจอเลย เจิบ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  แต่ว่าเบ็ดนี้มีข้อเสียอยู่ นี่คือข้อเสียของมันนั่นเองให้ดูข้อเสียของเบ็ดนี้ เบ็ดนี้ข้อเสียของมันก็คือน้ำหนักได้แค่เจ็ดร้อยแล้วก็ความยืดหยุ่นติดลบยี่สิบโชคก็ติดลบยี่สิบนะ ก็เหมาะสำหรับเออไว้ตกแข่งตกปลาตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ตรงนี้ แข่งกันว่าใครตกได้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเน้นตกไว ตกไวอะไรประมาณนี้เนาะ คือ เราต้องใช้เบ็ดนี้กับไอ้นี่ด้วยกับไอ้พวกของที่มันบวกไอ้เนี่ยไอ L อะไร speed เนี่ยเออใส่ไปให้มันมันจะตกไวแบบมันต้องเขย่าดูนะ เห็นปะมันต้องเขย่าเลยติดเลย อ่า จะติดง่ายมาก เอาไว้แบบทำอันดับปลา ปุ๊บ จอนปุ๊บติดปั๊บ แต่ปลาขายไม่ได้แพงนะเพราะน้ำหนักมันน้อยนั่นเอง อะไรประมาณนี้เข้าใจไหม โอเคนะทุกคนโอ้ย มาได้สีนี้ด้วยเนี่ย โอ้ยแล้วปลาสีเขียวเฉยเลยมันได้อะไรมาไม่รู้ โอเคนะลองมาดิ ปุ๊บ ติดเลย แต่ว่าเห็นไหมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของมันคือ ไอแถบหลอดขาวๆอ่ะไอแถบ control มันมันน้อยมากเลยมันอาจจะทำให้ตกพลาดได้ เพราะว่าดูอย่างเราดิโอ้จะจะหลุดแล้วเนี่ยไหมปลามันดีดเหลือเกิน ประมาณรอบนี้ปลามาดีดจังเลยปลาอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ย ปลาตัวแค่นี้จะดีดเหลือเกินนะหนู นะ ก็ประมาณนี้เนาะความยืดหยุ่นของปลามันไม่มีนั่นเองนะมันก็เลยทำให้ตกยาก โอเครอบนี้ลองมาตกแถวนี้ดิโอ้แถวนี้มันเป็นถิ่น สีส้มเลยดูจากเรดาร์แล้ว โอเคปิดเรดาร์ก่อนมาเดี๋ยวเราจะลองตกปลานี้ดู ปึ๊บเฮ้ยปึ๊บเบ็ดถึงน้ำปุ๊บปลาติดทันทีเลย โอ้ยโอ้โหโอ้ยเร็วเกินโอ้โหตกไม่ได้เลยเขาดูโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเบ็ดมันปลาอะไรเนี่ยมันมอนดีเหลือเกิน โอ้ยหาดูดิ โอ้โห ปลาแปดกิโลเองแต่ทำไมมันดีอย่างนี้ก็คือความสามารถของเบ็ด rapid มัน มันแค่เร็วเท่านั้นแหละนะถ้าไม่มีเหยื่อถ้าไม่มีเหยื่อนั้นใช่ไหม มันก็ จะช้าแบบนี้เลยนะเพราะว่าความเร็วเบ็ดนี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องเขย่าก็ได้นะ รอหน่อย รอไปนิดนึง จริงมันเร็วเพราะเหยื่อเหยื่อมันดี ปะพอไม่มีเหยื่อปุ๊บ ตกไม่ติดเลยตกไม่ไปเลย เงียบกริบเลย สายเรือมันเขย่ามั้งเราไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ะเราจะลองใส่เหยื่อธรรมดาดิ เออมีเปล่าเหยื่อแมงปอก็ตกไว้เหยื่อกุ้งก็ตกไว้นะแต่กุ้งไม่มีแล้วเนี่ยไม่ใช่กุ้งนี่นะกุ้งตัวเล็กๆอ่ะ เอ้ยไอ้หนอนนี่ก็ตกไว้หนอนตกไว้สิบห้าเนี่ยลองทดสอบดู โดนเลยปุ๊บ ไวไหม ช้ากว่าแมลงนะ อ่าติดแล้วเห็นไหมไม่ต้องเขย่าเลย แต่ว่าเบ็ดมันไม่ยืดหยุ่นเห็นไหมอ่ะเบ็ดมันเบ็ดมันกาก โอ้ดูดิ เบ็ดค่อนข้างที่จะใช้ยากมากเลยดีเหลือเกินเบ็ดไหม เราก็ไม่ขอแนะนำให้คนดูใช้นะ มาดูปลาอีกได้ตัวตนน้อยตัวเองแถมเบ็ดมันก็ดีดเหลือเกินนะ เดี๋ยวจะพาไปหาเบ็ดแล้วกันว่าซื้อที่ไหน โอเคทุกคนเราถึงที่ซื้อเบ็ดแล้วก็คือตรงที่เขาบอกว่าตกปลาดีที่สุดก็คือ โลโลซาลิดนะนี่โลซาลิด แบบที่ชื่อว่าโลซาลิด อันนี้ก็จะมี แม่ค้าตรงนี้จะมีที่ขายเหยื่อซื้อหน่อยนี่ไม่เคยซื้อเลย เอาไปเยอะๆเลยเผื่อได้เหยื่อดีๆเอาไปเยอะๆเลย โอเคได้มาสิบหกอันจนตังเหลือสองหมื่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาดูเบ็ดที่เราบอกนี่ไงเบ็ดอันนี้คือเบ็ด rapid นี่ เบ็ด rapid คือเบ็ดเออที่มัน ที่มันเนี่ยไวไวสุดเลย แล้วก็น้ำหนักร้อยส่วนเบ็ด steady เนี่ยดีนะเบ็ด steady เนี่ยมันจะน้ำหนักหนึ่งแสนเลย ก็ค่อนข้างที่จะดี ก็จะมีเบ็ด fortune ด้วย เบ็ด fortune ที่ยังไม่ซื้อเลย lucky หนึ่งร้อย เบ็ด fortune มันจะตกช้า control ศูนย์แล้วก็ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรความยืดหยุ่นไม่มีคือเบ็ดมันก็ไม่ดีเหมือนกันเบ็ดนั้นอย่าไปซื้อเลย เราเปิดก่อนได้อะไรบ้างเนี่ยโหได้ของเต็มเลย มาดูซิว่าได้เหยื่ออะไรบ้าง โอ้ได้หนอนเต็มเลยโอ้ได้แม่เหล็กแม่เหล็กนี่รักสองร้อยเลยนะไม่ติดสถานะอะไรเลยอันบนความยืดหยุ่นหายตัวนี้อันหนอนอันหนอนนี่อันหนอนก็ดีได้ lucky ความยืดหยุ่น อันนี้ความเอ้ยอันนี้ตกเร็วตัว L นี่ตกเร็วนี่ก็ตกช้าแต่แต่ lucky สามร้อย คือคือข้อดีอะคือมันมีความยืดหยุ่นไง ใช่ยืดหยุ่นนี่ตกเร็วสิบยืดหยุ่นหายหัวปลาไม่ยี่ห้าหัวเนี่ย นี่ความยืดหยุ่นหายที่ความยืดหยุ่นหายตกปลามันจะยากขึ้นนี่สาหร่ายบอกเลยสาหร่ายก็ตกเร็วนะ สาหร่ายมีความยืดหยุ่นด้วยทำให้ตกง่ายขึ้นหน่อยดูทุกคน เราจะตกให้ดู สาหร่ายมันทำให้ยืดหยุ่นด้วยดูเรดาร์ดิตอนนี้มีปลาอะไรน่าสนใจไหมอยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงน้ำวนนะคนดู โอเค เขาบอกว่าให้มาฟาร์มตรงนี้ดีกว่าเราพาไป ดูจากหลายๆ pro player เขาบอกให้เรามาตรงนี้นี่ ตรง Nurse Shark นนเพราะมันมีโอกาสได้ปลากระเบนด้วย แต่ว่าเบ็ดอันเนี้ยมันตกยากนะต้องระวังดีๆนะมันอาจจะหลุดได้ โอเคเดินมาตรงนี้เลยโอ้ยมีปลานอนอยู่ด้วยโอเคพอเราปลาไปปุ๊บเนี่ยถึงน้ำปุ๊บเบ็ดติดปั๊บ อ้าวไม่ติดเฉย
Yeah.
แสดงว่าแทงจะแสดงว่าสาหร่ายไม่ค่อยดีเท่าแมงปอแมงปอทีเดียวติดเลย เดี๋ยวเราจะลองใช้แมงปอดู นี่นี่คือแมงปอเห็นไหมแมงปอ speed สามสิบห้าแต่ว่าความยืดหยุ่นมันหายทำให้ตกยากเลยนะโยนไปปุ๊บติดปั๊บเลยเห็นปะแมงปอนี่ไวสุดแล้วแต่ดูดิความยืดหยุ่นมันไม่มีแล้วไม้มันสะบัดไงไม้มันสะบัด ความยืดหยุ่นมันติดลบเลย แต่ไม้มันสะบัดไม้มันดีดมันดีดจัดเลยดีดจัดจ้านดีดดีดเกินโอ้ดูดูดูดีดเกิน เทได้แล้วดูดิเนี่ยปลาแค่ ศูนย์จุดหก กิโลดีดขนาดนี้เนี่ยคือข้อเสียของเบ็ดเบ็ดแล้วก็เหยื่ออันนี้นั่นเอง พอถ้าเราใช้อันนี้ใช่ไหมนี่สาหร่ายทะเลสปารูลิน่าปุ๊บ อ่า นะอันนี้จะช้ากว่าเบ็ดเหยื่อเมื่อกี้เห็นไหมแต่มันก็ติดเหมือนกันไม่ต้องเขย่าเลยโอ้กระตุกอะไรไม่รู้ โอเคมาดูกันจะได้ปลาอะไรออกมา นี่เห็นไหมเนี่ยขนาดปลาน้ำหนักน้อยๆอ่ะเบ็ดมันยังแบบดีดขนาดนี้เลยนะ โอเคนะก็สำหรับวันนี้ขอจบรายงาน Rapid Rod ไว้แค่นี้เนาะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีนับ